สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนจอเจ้า Samsung A30 นะครับ หรือ Samsung A30 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมานะครับ ก็อาการจอแตกเนาะถ้ามองอย่างนี้ก็จะไม่เห็นนะครับ ต้องเอียงอ่าเอียงจอเข้าหาแสงไฟนิดนึงนะครับ จะสังเกตด้านในว่ามันแตกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอันดับแรกกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือนะครับ จะต้องถอดเจ้าตัวฝาหลังนี้นะครับ โดยใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เมื่อฝาหลังเริ่มเพเยอนะครับ ก็ค่อยๆหาพลาสติกแข็งๆนะครับ บางๆ ค่อยๆสอด แล้วก็ไล่ๆรูดกาวไปนะครับ แล้วก็เป่าไปเรื่อยๆค่อยๆไล่ไปนะครับ กาวจากโรงงานค่อนข้างจะเหนียวนะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตออกนะครับ โอเค เราก็เริ่มจากการขันน็อตออกให้หมดนะครับจากขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะสามารถถอดเคสกลางได้โอเคครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการถอดสายแพร ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นสายแพร สายแพรจอนะครับตัวเมน นะครับ ตรงซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับก็จะเป็นแพรจอ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับให้ทำการ เป่าลมร้อนนะครับเพื่อที่เอาตัวพาเนลจอตัวนี้ออกมานะครับ โอเคเมื่อแกะพาเนลจอออกเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือตัวจอนะครับ ด้านในก็จะบางมากนะครับจอ AMOLED ของ Samsung จากนั้นนะครับก็ ทำความสะอาด ด้านใน ของพาเนลจอให้เรียบร้อย ครับดูสิ่งสกปรกเศษกระจกเศษแก้วอะไรที่จะ ทำให้กาวไม่ติดได้นะครับก็ ดูแลให้เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับ ไม่ได้จอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นจอแท้นะครับ AMOLED เหมือนกันนะ จอบางๆนะครับผม ก่อนที่เราจะประกอบนะครับก็ให้ทำการเทสก่อนนะครับ เทสซะให้เรียบร้อย โอเค ครับโดยการเอาสายแพรนะครับมาจุ๊บตรงนี้ก่อน ระวังอย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวจอแตกนะครับจอบาง แล้วก็นะครับมาเสียบสายแพร ปั๊บนะแล้วก็ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะครับหลังจากนั้นก็ กดปุ่ม power on นะครับ power on เครื่องนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ถอดสายแพร แล้วก็เตรียมประกอบนะครับ ประกอบจอเข้าไปนะครับโดยใส่สายแพรเข้าไปก่อนนะครับ โอเคดูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ ให้ จอลงไปอย่างถูกต้องนะครับ กาวที่ล้นออกมาเดี๋ยวเรามาเช็ดทีหลังได้นะครับ ต่อสายแพรนะครับให้เรียบร้อย ทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคติดเรียบร้อยครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ผมจะขออนุญาตข้ามขั้นตอนในการประกอบไปนะครับเนื่องจากคลิปวิดีโอจะ ยาวเกินไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ